ซื้อบ้านซื้อรถซื้อของชิ้นใหญ่นะคะเวลาเราซื้อของเหล่านี้น้อยคนค่ะที่จะสามารถซื้อได้ด้วยเงินสดนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายคนต้องมีหนี้คำถามก็คือหนี้แบบไหนที่เรามีได้หนี้แบบไหนที่ควรหลีกเลี่ยงสัดส่วนหนี้แค่ไหนที่เรียกว่าเหมาะสมและถ้าเรามีหนี้อยู่แล้วควรจัดการหนี้ก้อนนั้นอย่างไรเรื่องเงินต้องรู้ของฟรีแลนซ์วันนี้มีคำตอบทุกอย่างมาให้ค่ะ หนี้คือการยืมเงินอนาคตมาใช้จ่ายในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นยืมธนาคารยืมเพื่อนยืมพ่อแม่ยืมญาติเพื่อนำเงินนั้นมาซื้อสินค้าหรือบริการที่เราไม่สามารถนำเงินมาจ่ายได้ในทันทีตอนนั้นทำให้เรามักเป็นหนี้เมื่อต้องซื้อของชิ้นใหญ่อย่างบ้านหรือรถยนต์ซึ่งการยืมที่ว่านอกจากเราจะต้องจ่ายเงินต้นที่ยืมมาแล้วก็มีต้นทุนที่เราต้องเสียนั่นก็คือดอกเบี้ยเพื่อตอบแทนผู้ที่ให้เรายืมเงินหรือกู้เงินซึ่งโดยทั่วไปธนาคารก็มักจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยรวมถึงจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายในแต่ละรอบไว้อยู่แล้วในความเป็นจริงเราสามารถแบ่งหนี้ออกได้เป็นสองประเภทหลักๆคือหนี้ดีและหนี้ไม่ดีหากอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหนี้ดีก็คือหนี้ที่สร้างรายได้มีมูลค่าเพิ่มส่วนหนี้ไม่ดีก็คือหนี้ที่ใช้แล้วหมดไปและมูลค่าลดลงเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนี่คือตัวอย่างของหนี้ดีและหนี้ไม่ดีที่ฟรีแลนซ์หรือคนวัยทำงานทุกคนน่าจะคุ้นเคยกัน หนี้บ้านสร้างความมั่นคงในชีวิตเท่ากับสร้างรายได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นดังนั้นจึงเป็นหนี้ดี หนี้บัตรเครดิตส่วนใหญ่ใช้กับสินค้าไม่จำเป็นเท่ากับใช้แล้วหมดไปมูลค่าลดลงดังนั้นจึงเป็นหนี้ไม่ดี หนี้การศึกษาเสริมความรู้เพิ่มโอกาสให้ชีวิตเท่ากับสร้างรายได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นจึงเป็นหนี้ดี หนี้จากการท่องเที่ยวถ้าแค่ไปเที่ยวก็อาจจะใช้แล้วหมดไปไม่เหลือมูลค่าเท่ากับเป็นหนี้ไม่ดี หนี้รถยนต์ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้รถยนต์ทำอะไรถ้าใช้หารายได้เสริมหรือรายได้หลักเช่นขับรถส่งคนหรือส่งของก็จะเป็นการสร้างรายได้แม้มูลค่ารถจะลดลงแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นหนี้ค่อนข้างดี แต่ถ้าใช้ส่วนตัวแค่ต้องการความสะดวกสบายในชีวิตแต่มีวิธีการเดินทางอื่นที่ทดแทนได้ก็จะเท่ากับไม่สร้างรายได้มูลค่าลดลงจึงเป็นหนี้ไม่ดี หนี้เพื่อประกอบอาชีพหรือว่าหนี้ธุรกิจ ถ้าเราต้องเป็นหนี้เพื่อลงทุนค่าสิ่งของในการต่อยอดอาชีพที่ทำก็จะเป็นการสร้างรายได้ หมดไปกับการทำอาชีพจึงเป็นหนี้ดีก็ได้ หากหนี้นี้ไม่ได้สร้างภาระผ่อนหรือมีต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงจนเกินไป รู้แบบนี้แล้วก่อนจะเป็นหนี้ครั้งต่อไปอย่าลืมเช็คให้ดีว่าสินค้าและบริการนั้นสร้างรายได้ไหม มูลค่าเพิ่มหรือเปล่า ถ้าใช่นี่คือหนี้ดี แต่ถ้าใช้แล้วหมดไปมูลค่าลดก็จะได้รู้ว่าเป็นหนี้ที่ไม่ดีต้องระวังถ้าคิดจะเป็นหนี้ เป็นหนี้ได้คุ้มเสีย อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้ฟรีแลนซ์อย่างเราตัดสินใจก่อนก่อนหนี้ได้ดีขึ้นก็คือการเปรียบเทียบสิ่งที่จะได้รับกับสิ่งที่จะเสียไปจากการก่อหนี้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือผลตอบแทนกับดอกเบี้ย โดยหนี้แต่ละประเภทจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยแตกต่างกันหนี้บ้านหนี้คอนโด อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ประมาณ สองจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรก หลังจากนั้นจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นถ้าจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโด อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อน สามสิบ ปี ส่วนของดอกเบี้ยทั้งหมดที่ต้องจ่ายจะคิดเป็นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านเลยทีเดียว หนี้รถยนต์ อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่ากับอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกที่ประมาณ สี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นถ้าซื้อรถยนต์ หนึ่ง คัน อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สัญญา ห้า ปี ส่วนของดอกเบี้ยทั้งหมดที่ต้องจ่ายจะคิดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่กู้หรือราคารถยนต์ หนี้บัตรเครดิต อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่ากันทุกธนาคารหนี้บัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคล อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อรู้ต้นทุนที่เป็นภาระดอกเบี้ยหรือสิ่งที่ต้องเสียไปแล้วลองมาเปรียบเทียบกับผลตอบแทนที่เราคาดว่าจะได้รับจากการเป็นหนี้ดูว่าเป็นอย่างไร เช่นถ้าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตกับการทานอาหารนอกบ้าน เที่ยวต่างประเทศ ช้อปปิ้งของที่ชอบเพียงเพื่อความสุขระยะสั้นแต่ต้องเสียดอกเบี้ยสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อเทียบกันแล้วอาจจะเห็นชัดเจนว่าไม่คุ้มค่ากับภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย แต่ถ้าเป็นหนี้ซื้อบ้านที่ใช้อยู่อาศัยร่วมกับคนในครอบครัวอีกหลายชีวิตที่อาจจะใช้อยู่อาศัยไปได้หลายปีจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน แลกกับการเสียดอกเบี้ย สองจุดห้า ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในเวลาไม่เกิน สามสิบ ปี เมื่อเทียบกันแล้วอาจจะเห็นได้ว่าคุ้มค่ากับภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายหรือคุ้มค่ากว่าการเป็นหนี้บัตรเครดิตจากการใช้จ่าย ห้า เทคนิครู้ทันสารพัดหนี้ สิ่งที่ Freelance ต้องรู้ให้ทันสารพัดหนี้ก็คือ ควรรู้ว่าเรามีหนี้อะไรบ้าง เป็นหนี้ได้แค่ไหน หนี้แต่ละประเภทควรจัดการอย่างไร และนี่คือ ห้า สิ่งที่เราต้องรู้ให้ทัน หนึ่ง เป็นหนี้ดีเท่านั้น เพราะหนี้ดีสร้างรายได้และมีมูลค่าเพิ่มขึ้นให้กับฟรีแลนซ์อย่างเรา นอกจากนี้อย่าลืมคำนวณสิ่งที่ได้รับกับดอกเบี้ยที่ต้องเสียไปว่าคุ้มค่าแค่ไหนที่เราจะต้องมีชนักติดหลังไปอีกนาน สอง หนี้แต่ละประเภทไม่เหมือนกัน อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกหรือ effective rate ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าลดทั้งเงินต้นและลดดอกเบี้ยเวลาที่เราชำระหนี้ ดังนั้นเมื่อจ่ายหนี้แล้วเงินที่จ่ายก็จะถูกนำไปตัดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ทำให้เงินต้นค่อยๆลดลง เมื่อเงินต้นลดลงดอกเบี้ยที่คิดจากเงินต้นก็จะค่อยๆลดลงด้วยเช่นกัน และแม้ว่าเงินที่ผ่อนในงวดถัดไปจะเท่าเดิม แต่ก็จะถูกนำไปจ่ายดอกเบี้ยน้อยลง และนำไปตัดเงินต้นมากขึ้น เช่นบัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต สินเชื่อบ้าน คอนโด เป็นต้น อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่หรือ flat rate เป็นการคิดดอกเบี้ยจากยอดเงินกู้ตามสัญญา แล้วนำเงินจำนวนนี้มาคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันแรกที่เริ่มกู้จนถึงวันครบกำหนด ซึ่งคำว่าคงที่ก็หมายถึงการชำระหนี้ที่จะเสียดอกเบี้ยเท่ากันทุกงวด ตั้งแต่งวดแรกจนถึงงวดสุดท้าย เช่นหนี้รถยนต์เป็นต้น สาม หนี้ไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพราะถ้าเราหาเงินได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้พอมีส่วนที่เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และถูกหักหรือต้องกันไว้เตรียมจ่ายภาษีเงินได้ รวมถึงเก็บออมอีกอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสี่ยงในบางเดือนที่อาจจะไม่มีรายได้หรือรายได้น้อยกว่าปกติ ก็จะได้พอมีเงินเหลือเพื่อใช้จ่ายอยู่บ้างประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ไม่เช่นนั้นก็อาจจะกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ สี่ บัตรเครดิตต้องจ่ายเต็มและจ่ายตรง บัตรเครดิตอาจจะเป็นทั้งคุณอนันต์หรือโทษมหันต์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าฟรีแลนซ์อย่างเราใช้บัตรเครดิตแบบไหน ถ้าอยากให้บัตรเครดิตเป็นคุณอนันต์กับเรา สองคำง่ายๆที่ต้องท่องจำให้ขึ้นใจ และทำให้ได้ก็คือต้องจ่ายเต็มและจ่ายตรงเวลาเท่านั้นวิธีการง่ายๆคือทุกครั้งที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตให้ทำการโอนเงินสดในบัญชีเงินฝากที่มีไปยังบัญชีที่ใช้ชำระบัตรเครดิตเสมอ เช่นถ้ามีการรูดบัตรเครดิตเพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือ หนึ่งหมื่น บาท ก็ควรโอนเงินในบัญชีที่มีออกไปยังบัญชีที่เราใช้ตัดยอดชำระบัตรเครดิตทันที เพราะจะช่วยเราหลายอย่าง เช่น หนึ่ง เมื่อถึงเวลาชำระบัตรเครดิตเข้ากับเราจะมีเงินสดพร้อมจ่ายทันทีสอง ทำให้เราเห็นเงินสดที่เหลือจริงๆ ว่ามีพอใช้จ่ายอีกมากน้อยแค่ไหน ทำให้เราบริหารจัดการรายจ่ายได้ดี และ สาม ได้ประโยชน์จากบัตรเครดิตเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมคะแนนและของรางวัลหรือคืนเงินสด แต่ถ้าใครใช้ไม่ระวังก็อาจจะเป็นโทษมหันต์ในแบบที่คาดไม่ถึงอย่างกรณีการจ่ายแค่ขั้นต่ำเช่นมีการรูดบัตรเครดิตเพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิม แต่เผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวไปกับการกินช็อปเที่ยว แต่ถึงเวลาต้องจ่ายค่าบัตรเครดิตกลับมีเงินไม่พอที่จะจ่ายเต็มและจ่ายตรง จึงต้องชำระแค่ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้จ่ายและเป็นวังวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ รู้หรือไม่ว่าถ้าชำระแค่ขั้นต่ำกว่าจะจ่ายหนี้บัตรเครดิตวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทหมดต้องใช้เวลานานถึงเกือบ หนึ่งร้อย เดือนหรือ แปด ปีเลยทีเดียว และนั่นเป็นเหตุผลว่าถ้าจะใช้บัตรเครดิตต้องจ่ายเต็มและจ่ายตรงเท่านั้น ห้า หนี้บ้านอย่าลืมโปะและรีไฟแนนซ์อย่างที่คุยกันไปตอนแรกว่าการซื้อบ้านและคอนโดดอกเบี้ยทั้งหมดที่ต้องจ่ายพอๆกับราคาบ้านเลยทีเดียว ดังนั้นสองสิ่งที่คนเป็นหนี้บ้านควรทำก็คือ หนึ่ง โปะหนี้เนื่องจากบ้านเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ยิ่งโปะมาก ยิ่งลดต้นทุนหรือประหยัดดอกเบี้ยได้มากขึ้น อย่างเช่นถ้าเราซื้อบ้านราคา สาม ล้านบาทด้วยสัญญาเงินกู้ สามสิบ ปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทำให้เราต้องผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท ดอกเบี้ยรวมที่ต้องจ่ายนะคะสูงถึง สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท แปลว่าเกือบๆเท่ากับราคาบ้านเลยนะคะ เท่ากับว่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วเราต้องจ่ายทั้งราคาบ้านและดอกเบี้ยรวมกันเกือบๆหกล้านบาทเลยค่ะ แต่ถ้าเรานะคะทำการโปะหนี้หรือว่าผ่อนเพิ่มเดือนละ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่งวดแรกนะคะ แปลว่าเราก็จะจ่ายค่าผ่อนบ้านเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ถ้าเป็นแบบนั้นทราบหรือเปล่าว่าดอกเบี้ยโดยรวมที่จะประหยัดได้เนี่ยมากถึง สามแสนแปดหมื่นหกพัน บาทและยิ่งถ้าเราขยันโปะสักหน่อยนะคะ โปะเดือนละ สามพัน บาทนะคะ ก็แปลว่าดอกเบี้ยโดยรวมของเราเนี่ยจะลดลงไปถึงเกือบเกือบ เก้าแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ รู้แบบนี้แล้วใครเป็นหนี้บ้านอย่าลืมโปะหนี้กันด้วยนะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะที่ช่วยทำให้เราจ่ายหนี้บ้านหนี้คอนโดน้อยลงก็คือการ refinance หรือว่า retention โดยทั่วไปแล้วค่ะดอกเบี้ยกู้บ้านมักจะต่ำในช่วง สาม ปีแรก แต่ว่าหลังจากนั้นจะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ดังนั้นเมื่อครบ สาม ปีใครที่มีหนี้บ้านจึงควรขอลดอัตราดอกเบี้ยด้วยการ refinance กับสถาบันการเงินใหม่ หรือทำการ retention กับสถาบันการเงินเดิมโดยควรเลือก Refinance เมื่ออัตราดอกเบี้ยธนาคารอื่นต่ำกว่าธนาคารเดิม ไม่มีค่าปรับกรณี Refinance และค่าใช้จ่ายในการ Refinance นั้นไม่สูงมากนัก ทั้งค่าจดจำนองหรือว่าค่าอากรสแตมป์แต่หลายครั้งหากเราเป็นลูกหนี้ที่มีประวัติการชำระหนี้ที่ดี สถาบันการเงินเดิมก็อาจจะเสนอการลดดอกเบี้ยในระดับที่น่าสนใจ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็สามารถ Retention กับสถาบันการเงินเดิมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเอง ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับ ห้า เรื่องต้องรู้ของคนมีหนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือแยกให้ออกว่าอันไหนเป็นหนี้ดี อันไหนเป็นหนี้ไม่ดีนะคะ สอง ก็คือคิดให้ดีนะคะว่าหนี้ที่เรากำลังจะก่อขึ้นนั้นได้คุ้มเสียหรือไม่ สาม ก็คือเราควรมีแต่หนี้ดีและสัดส่วนไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สี่ นะคะก็คือใครเป็นหนี้บัตรเครดิตอย่าลืมนะคะว่าต้องจ่ายเต็มและจ่ายตรงเท่านั้น ส่วน ห้า ค่ะหนี้บ้านอย่าลืมโปะแล้วก็ refinance หรือว่า retention ด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดค่ะ เราต้องมีหนี้เท่าที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าหนี้นั้นมีต้นทุนที่เป็นดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายด้วย ไม่ได้จ่ายแค่เงินต้นเท่านั้นนะคะ